สบายดีสบายดีทุกคนเนาะวันนี้เอาเอารถมาติดแผ่นป้ายทะเบียนเนาะวันนี้เนาะ
มาซื้อรถใหม่มา
รถฟาดกดไปเนาะ
โอ้รถหลากหลายทุกคนเลย
ไป
ใครอยากซื้อก็ซื้อได้เด้อแต่เอา
เออรถ รถโคตรตายเนาะ
ก็ได้บ่
จะน้องจะลองถามราคาว่าราคาอยู่ลาวกับอยู่ไทยแตกต่างกันจังไดเนาะ
บรรยากาศอยู่นี่
ก็ตามมาพูดมาไม่กล้าว่าสี่จะเบิร์ดบอสอะไรทำไม หนักเป็นแสนสี่หกพันมันจะออกมาได้
ปียะ
แต่โอ้ที่เรื่องมันเราถามว่าสักสามนาทีกันนั่นไม่ได้คือเยอะ เป็นบริษัทผม
มาใส่ปาก
โอ้โหทำ
ว่าอันนี้บ่ได้ลงมาเลยลงมา
ผมเห็นอ่ะไปตัวเจ้าน่ะ
แม่นแม่นแม่น
ไปได้แล้ว
แม่นแต่ว่าได้แล้วแต่บ่ให้ลงมาใส่ว่า
เดี๋ยวเราจะไปหาให้
เบิ่งรถ เนาะทุกคนเนาะจะพาทุกคนเลาะเบิ่งรถเนาะอยู่ใน
อืม
หายากต้องรอก่อนคราวหนึ่ง รถ รถตัวนี้มีแต่ราคาประมาณแสนบาทเนาะทุกคนเนาะ
อ่า หลักแสนนะเราจักหลักแสนทุกคนเลย
บ่มีเนาะราคาเออ อย่างสแมัทนิวนี่ก็บ่รุดแหละสี่สิบห้าล้านประมาณนี้ สี่สิบล้าน
วันนี้มัน
รถตายเนาะ
มันมืดสะท้อนแสงนะอันนี้
นี่ยางเว็บไอประมาณนี้ก็ประมาณ ถ้าว่าซื้อสดก็สี่สิบห้าเนาะ
ประมาณอยู่แปดหมื่น
แปดหมื่นบาท
เออ
เนาะประมาณแปดหมื่นเนาะ ประมาณแปดหมื่นนี่มันร้อยสหานี่ก็ประมาณ หกสิบห้าล้าน เงินบาทก็แสนบาท
อ่า
แสนบาทซื้อรถใหญ่จนไทยได้ได้คันหนึ่งเนาะ
เอาละ ได้เกือบกระบะเออไม่ตีได้เซ้ย
เออ อ๋อได้กระบะไปเอกคันหนึ่ง ถ้าว่าอยู่ไทย
<laughs> โอ้ตัวนั้นแห้งขนาดเนาะ
สกูปปี้ไอก็ได้สกูปปี้ไอก็บ่รุดได้ห้าสิบเนาะ
เออ
เออเนี่ยแน่รถสกูปปี้ไอ
เออ
ฮอนด้า
ออกใหม่
ตัวนี้นะนี่รถอันนี้นี่ครับ
เออคักรถ
ฟรียังวะ ฟรียังมันเออยามาฮ่าฟรีลันเนอร์บ่
นี่ทุกคนแปลเป็นแล้วก็แปลให้เด้อนี่
มันเป็นฟรีอะไรยังวะ มีรถทุกแบบเนาะอยู่ในห้างก็มีรถจักรรถใหญ่เนาะ ขาย
ซื้อไอเตอร์คนละคัน ซื้อเมื่อเลย
มีรถฮอนด้าใหญ่เนาะ หลาย
นี่นะอะไรรถนี่นะคักดิ
ครับ
นี่น่าเขาจะได้รถตัวนี้แหละคักเด้นี่
ใช่ รถตัวนี้นี่
เออ
ว้าขนาดเขาจะได้ราคาประมาณ
ราคาระดับ
สามสี่สิบเลยเนาะ
เออ ซ้ำก็เกือบซ้ำกันกับรถเจ้า
ลบห้าสิบ นี่ไอ้
รถคลิกแห้งแพ้
รถอันนี้นี่ตอนข่อยท้ามหัน ตอนข่อยท้ามตอนนั้นหกหกหกสิบแปด หกสิบแปดล้าน
ตอนนี้สิบ่ระดับ
ดาวเออจ่ายสดได้คันคันดาวได้เป็นสมุดแปดสิบแสนปลายซื้อรถใหญ่เลย
แปดสิบบ่ แสนหนึ่งทุกคนเลย
ซื้อรถใหญ่เลยคันหนึ่ง
รถจุฬาเฮาราคาหลักแสนเบิดรถจักรนี่ตัวนี้ก็
เออ ราคาหลักแสนเนาะ
สี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเนาะตัวนี้เนาะ
นี่สี่สิบสี่สิบปลายล้านสี่สิบล้าน
เออสี่สิบล้านพุ่นประมาณอยู่หกหมื่นเนาะ
จ่ายสด หกหมื่นจะได้หมื่นหนึ่งหกล้านห้า หกสี่สามสี่
เจ็ดหมื่นแปดหมื่นเนาะ
เจ็ดแปดหมื่นนี่เนาะ
เออ เออ
เนาะ
เออ
ประมาณนั้นเนาะ
บ่ธรรมดาเด้ทุกคนเห็นว่าเขาขี่รถจักรนี่เด้อประเทศลาว
ตอนแรกไม่จะขี่รถจ้างเนาะเขาก็ซื้อรถใหญ่แพง
ว่าลองเบิ่งอยู่ได้นะติ
ฮะ
วันนี้โอ้รถยัง
นี่ได้ตัวซี บี อาร์ ฮอนด้า
อย่าเนาะ
เออ รถฮอนด้าที่เห็นรถ โอ้ตอนเขามาหันรถท่านมีลายไม่ตลอดเป็นตัวซองแถวเลยวันนี้มาแองหลายรถ
นะรถสกูป
รถนี่นะครับ
เออรถนี่คักนี่
ขี่ก็ถึงหัวเขาได้ราคาแล้ว ดูมี ไม่มีราคา
บ่มีราคาเท่าใด
ห้าสิบสาม ห้าพันสิบ แต่รถไฟก็ซื้อ ค่าใช้จ่ายเดี๋ยวนี้ก็แสนหมดแล้วเนาะหกสิบสี่ล้าน
อ่า แสนละ
เออ
คันนี้ทุกคน
เออค่าไหนทุกคนเออ หกสิบสี่ล้านกีบ แต่ว่าถอกสองงวดงวดหนึ่งถอกสามสิบสองหอด งวดที่สองถอกสามสิบสี่ บ่แม่น สามสิบสองงวดทำอีสามสิบสองงวดที่สองสามสิบ
คัน คันอยู่ไทยนี่ซื้อรถใหญ่ได้คันหนึ่งคนละรถเก๋งฮะ
อันนี้ไทยซื้อรถซื้อรถใหญ่เลยคันหนึ่งเนาะ
รถเก๋งคันหนึ่ง เออ รถกระบะอ่า <laughs> ธรรมดา
พี ซี เอ็กซ์ ร้อยเออ พี ซี เอ็กซ์ กับแปดสิบเก้าล้านสองพันสามเดี๋ยวนี้เก้าสิบแปด
นั่นเด้ พี ซี เอ็กซ์
รถสอง
หน้าตาแหลมๆ
รถสอง เออ พี ซี เอ็กซ์
<laughs> โอ้หน้ารถหน้ารถคลิกอะโหดขนาดเนาะ
รถนี่ครับเนาะมามาเบิ่ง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 เจ้าเอ็ดยูทูบได้ครับ
มันคือสิแพงเขาเนี่ย เออ
ไม่
ไอ้ YouTube ได้เราซื้อแล้วก็เราก็
ว่าเออ ว่าเอ็ดยูทูบได้ครับข้ามมาได้
ไป ไปรอเล่นเนาะ
รถตัวอย่างคันนี้ ว่าไปได้สีสีเทาลำโบ
สีสีนี่งามดิ
นี่เนาะสีเทาลำโบแม่นวะ
เออ เพราะมันอยากอันนั้นด่านโพดเนาะ
นี่อันนี้เนาะ เออ พี ซี เอ็กซ์พอแล้วเนาะ
ไปไปเราเข้าไปเอาป้าย
เอาป้าย ตอนนี้เราก็จะได้ป้ายแล้วเนาะทุกคนเนาะ
นี่ทะเบียน
ได้ป้ายขี่ใส่สบายแล้วบัดนี้
อืม อยู่นั่นก็จะมีรถเนาะ จำปาสักเจ็ดหนึ่งสี่สี่
เนาะเฮาก็ได้ที่เรียบร้อย
โอ้ เจ็ดหนึ่งสี่สี่
ป้ายรถของเฮาเนาะ ตอนนี้เราก็จะไปโพธิ์สะเหล่าเนาะทุกคนเนาะมันเป็นย่างลืมที่โพธิ์สะเหล่าก่อนหลังจากที่ว่าได้ป้ายรถแล้วเนาะ โอ้ยสิกายมาจากไฟแดงไฟเขียว บุเร
ทันบ่
บ่ผ่าน
ทันบ่ทันบ่
บ่ผ่านบ่ผ่านบ่ผ่าน
บ่ทัน <laughs>
โอ้ ไปบ่ผ่านคือเก่า บ่ผ่านกันเนาะ
เจ้าหน้าที่ผิดนาทีหนึ่งเนาะ
ตอนนี้เราก็ไม่ทันนะทุกคน
วันนี้เอ้ามันไปเลยไปเตอ
ตอนนี้เราคือไปบ่ทันบ่เข้าไปบนนี้ครับส่งเลย
โอ้
ติดไฟแดงเนาะครับ
ตอนนี้ เจ้าก็คืออ่าไฟแดงแหละ เสียเวลา <laughs> ถ้าเราไปเลยแล้วเราไปอวยวันนั้นนะคักกล้วยเตอ
ไป
อวยแล้วก็โค้งกลับคืน
เอายาเอาติดไฟแดงแล้วมันจะมีอันนั้นเนาะ
อ่า
ตอนนี้เราก็ติดไฟแดงอยู่
<laughs>
ไฟแดงนี่ก็โดนเลยเนาะผมว่า
นาทีหนึ่ง
ฮะ
ไปเลยไปเลย
เอาดิ
เขียวเด้
ไปตลาดน้ำเลือกซื้อเครื่องของต่อ
บรรยากาศอยู่นี่ก็พอดีเนาะมื้อนี้เนาะ ปกติมานี่ร้อนร้อน
นี่ก็อยู่ตลาดดาวเรืองเนาะคนคนก็บ่หลายเนาะ เพราะบางบ่อนนี่มีตำรวจได้แบบ วันนี้เราเข้ามาตอนนั้นตำรวจมากาก
ฮะ
ขี่รถซื่อๆนี่ก็มากาก เขาไปตลาดว่าไปย่างเล่น
ลองว่า
มาฝากรถดิ
อยู่หันจะเป็นวงเวียนอ่าขี่ไปกลัวเนาะทุกคนเนาะ
เขาบอกเขาอันนี้บอก
เข้าไปเข้าเข้า บรรยากาศอยู่ ทางเข้าตลาด
มีพันเงิน
สี่พันกีบ ตกเป็นเงินบาทก็ประมาณหกสิบ เออหก
สามพัน
หกบาท
นู่นเลยค่ะ
เอาไปได้ เด้เจอรถน้อยๆเด้อ
ไป
<laughs> รถน้อยๆรถไฟฟ้าสกู รถไฟฟ้า
ขี่ไปเลยแล้วเนาะขี่แบบนี้เนาะ
ใช่ก็ได้
ลองดู
เออ
อืม
ตลาดจะในตลาดอ้อเฮ็ดคลิปใหม่ด้วยบ่
อะ
ทำคลิปใหม่ด้วยบ่ หลายนาทีเลยนี่
หลายนาทีแล้วบ่ เออลองหมดก็ได้
ตอนนี้ก็สามนาที ทีนี้เฮ็ดคลิปใหม่แต่เฮ็ดจะต้องทำคลิปได้เด้
เออเอาเอาไปคลิปใหม่คลิปใหม่ครับ
เออถ่ายจะน้อยเราจั่งหยุดเด้อ บรรยากาศก็ได้นี่
เขาได้อยู่บ่ได้รถทาง
บ่ได้เข้าตั้งแต่โดนๆแล้วเดะนี่
เขาได้อยู่มาทางเลยบ่ ไม่ได้อยู่ดอกบ่มีค่อยอันนี้บ่ได้
จักเลย
ไปบ่ได้เข้าด้นเหมือนกันเด้อตลาดนี่สองปีพุ่น
เขาบ่ได้เข้าตั้งแต่เขามาขายของแป้ง
คือกันหมดแล้ว
<laughs> มื้อขายขายของแป้งเต็มตลาดเด้
เอาเอาเอาใหม่บ่เอาใหม่ลองบ่
เออเอาใหม่
ลองใหม่ที่อะไรคลิปอยู่ตลาดก็แห้งนะแต่คลิปนึงแห้งนะมื้อนี้
เออ เออ อิช ไปเตอไปก่อนไปก่อน
เจ๊เขาอวยหลอดเขา ถ้าใช้ฝาหลอดที่ใส่วะ
จักเลย
เด้ตลาดยังมีก่อนอยู่เด้
เอาขี่ไปจอดเลยเพิ่นยังว่า
ฮะ
<laughs>
บ่ได้เด้เรารถเฮาขอเก็บ
อืมบ่แม่นรถนั้นเนาะ
เด้ว่าฝา
อืม
เนาะ แม่นบ่ฝา
เออ ใช่แล้ว
เด้เขาขายเครื่อง
หาบ่อนฝากรถอยู่ทุกคนเลย